สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ฮวกนะครับเนาะไป เผาไว้ซุปเนาะพี่น้องเนาะ ที่หมานบ่หมานก็ให้มารุ่นกันครับผม ย่างเข้ามากับมาพ่อหน่อแรกแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ หน่อหน่อยเอาไว้ไปต้มนะครับเนาะต้ม ไว้กินกับตำมะฮุ่งพี่น้อง ที่หมานบ่หมานก็ให้ไปรุ่นนำกันนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็เอาถุงปุ๋ยมาครับผม นี่ครับ ยุงก็หลายพี่น้องครับอุปสรรคเนาะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องมักเข้าป่าก็ฝากคือเก่าแหละพี่น้องครับไออย่าลืมใส่เกลือบูดเด้อครับพี่น้องระวังงูเงี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ อันอันตรายนะครับเนาะหน้านี่หน้าฝนนะพี่น้องมันชื้นนะครับเนาะ สิหมานบ่หมานกะไปครับผม ไปเลยครับผม นี่พี่น้องหน่อไม้เฮา ประมาณนี้ครับผม หน่อหน่อหน่อยเอาไปต้มพี่น้อง อ่อนๆครับ เบิ่งปลาหน่อไม้ครับพี่น้องปลาหน่อไม้ฮวกล้วนๆนะครับ หมานบ่หมานก็มาลุ้นกันนะครับเนาะ หน่อยังไงครับพี่น้อง อีกหน่อนึงครับ มานี่ครับ ฟังนั่นอีกหน่อนึงพี่น้อง นี่ครับ เอาหน่อหน่อยไปไปต้มกินกับตำหุ่งพี่น้องครับ อีกสองหน่อพี่น้อง หน่อไม้กำลังออกพี่น้องครับ ไปขึ้นไปข้างบนพี่น้องพูดแล้วครับ เอาไงพี่น้อง ปล่อยเลยพี่น้อง เอานอยาวครับ โอ้สูงพอพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งหักคราวเดียวพี่น้อง หักคราวเดียวครับผม เอานอนนี่พี่น้อง นอนงามครับผม นี่ครับนอนหน่อยกำลังออกพี่น้องครับ ทางไหนไปเบิ่งทางเทิงคุณนะครับเนาะ นอนนี่ได้อยู่พี่น้อง สองนอพี่น้องครับ นอนหน่อยครับ นี่ครับหักคราวเดียวพี่น้องครับ ยังไงก็ ไป ไปเบิ่งอีกครับผม ยุงหลายพี่น้อง นี่ครับ นอนนี่พี่น้อง นอนงามครับ นี่ครับผม ได้น้อยหนึงพี่น้อง อีกน้อยหนึงครับ สดๆพี่น้อง สดๆครับผม เอาไปใส่ถุงครับพี่น้องเอาไปใส่ถุงกันครับผม เบิ่งพี่น้อง ใส่ถุงพี่น้องครับ ใกล้สิเป็นกระสอบแล้วพี่น้อง โอ้โห ใกล้สิเต็มสอบแล้วครับ สามนอครับ นี่แหละครับนอรุ่นนี้แหละครับกำลังกินแซ่บนะพี่น้องต้มกินกับตำบักหุ่งนะครับ นี่ครับ งามครับพี่น้อง นี่นอรุ่นนี้ครับกินแซ่บครับ โอ้อยู่ฟังคุณอีกพี่น้องครับ ใส่ถุงกัน นอใหญ่พี่น้อง พอดีเผาครับเนี่ย จังไหนก็ไปทะรุ่นตอนท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ผมขออนุญาตหักเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องมันอุปสรรคของมันหลายนะครับเนาะ เริ่มสิหนักแล้วครับพี่น้อง จังไหนก็ ผมขออนุญาตหาหน่อไม้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยไปรุ่นผลงานกันตอนท้ายครับผม หาจังไหนผมก็ขออนุญาต หาหน่อไม้ก่อนครับ ครับผม สำหรับที่เราหาหน่อไม้เมื่อนี้นะครับก็ได้สองกระสอบพี่น้อง กระสอบหนึ่งผมก็แบกไว้ไว้รถแล้วนะครับเนาะ อีกกระสอบนึงก็นี่แหละครับ หน่อไม้หวกหน่องามครับผม ผมก็ ที่ขอตัวกลับด้วยแหละพี่น้อง นี่หน่อไม้หน่องามครับหน่อไม้หวก ก็ได้หน่อไม้สองกระสอบเนาะครับเนาะผลงานเฮาเมื่อนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปแกะต้มนะครับพี่น้อง หน่อยาวๆก็ เตียนเผาพี่น้องเผาไว้ทาซุปเนาะครับเนาะ เอาใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง กินโดนๆครับผม หาเท่เดียวก็ได้กินได้ โดนเติมนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม